เมื่อหนุ่มชาวสหราชอาณาจักรรายหนึ่งตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน และย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยแบบถาวร แต่แล้วเขาก็ได้ทำคลิปวิดีโอออกมาบอกว่าตนเกลียดประเทศไทย และคิดว่าสหราชอาณาจักรดีกว่าไทย เหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียงแค่ สี่ เดือน มารับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าคุณแฮร์รี่ คุณแฮร์รี่เปิดคลิปโดยกล่าวว่า ฉันเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่เมื่อ สี่ เดือนที่แล้ว ฉันได้ตัดสินใจที่จะออกจากสหราชอาณาจักรด้วยตั๋วเที่ยวเดียว โดยมีแผนที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย แต่ตอนนี้ฉันเกลียดประเทศไทย และคิดว่าสหราชอาณาจักรดีกว่า จากนั้นเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เจอเมื่อมาอยู่ที่ประเทศไทย เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเกลียดมากเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยก็คือ ทุกคนที่เขาพบเจอนั้นเป็นมิตรมาก เขาบอกว่าเขาเป็นคนอังกฤษที่มีอารมณ์โกรธและโมโห เขาชอบดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำทุกสัปดาห์ แต่ที่ประเทศไทยไม่มีใครทำแบบนี้ เขายังได้พูดถึงการไปที่ซอยนานา และการดื่มเบียร์ช้างอย่างหนักของเขาว่า เขาดื่มเบียร์หนักจนคนอื่นคิดว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับแบรนด์กางเกงช้างก็เป็นได้ และเขายังได้หากลุ่มเพื่อนชาวอังกฤษที่ต้องการปาร์ตี้ให้มาปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยๆอีกด้วย และในวันนี้เขากำลังจะเดินทางไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ระหว่างทางเขาบอกว่ามีหลายสิ่งที่ทำให้เขาโกรธ เช่น ตลาดที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้ แต่โชคดีที่วันนี้ไม่ค่อยมีคน อย่างไรก็ตามในปกติแล้วที่นี่ผู้คนจะแน่นมาก และเขาก็สามารถหาได้ทุกอย่างที่ต้องการ เขารู้สึกประทับใจมากกับความสะดวกสบายที่เขาได้รับที่นี่ ทั้งยังพบว่าอาหารอร่อยๆ มีให้เลือกมากมายในราคาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปอนด์เท่านั้น นอกจากนี้เขายังหาร้านอาหารราคาถูกที่อร่อยมากในบริเวณใกล้เคียงได้อีกด้วย และเขาได้พูดถึงร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ในประเทศไทยว่า เป็นหนึ่งในสิ่งที่แย่ที่สุด เพราะมันเหมือนกับตู้เย็นเคลื่อนที่ที่ทุกครั้งที่เขาเข้าไปมันจะเย็นมาก ในขณะที่อากาศภายนอกนั้นร้อนมาก เขายังพูดต่อว่าใน เซเว่นอีเลฟเว่น มีอาหารมากมายที่สะดวกสบายเพียงแค่หยิบแล้วไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เท่านั้น ในนี้อาหารมีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยไก่เพื่อสุขภาพ สลัดและผลไม้อีกด้วย เขารู้สึกประหลาดใจกับสิ่งต่างๆที่เห็นมากจนไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศอื่นถึงไม่ทำแบบนี้เขายังได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการเดินทางในประเทศไทยว่า ในช่วงนี้ราคาค่าเดินทางในประเทศไทยแพงขึ้นเล็กน้อย แต่ระบบ บี ที เอส โดยรวมยังคงราคาถูกอยู่ และสิ่งที่มันสร้างความประทับใจให้เขาก็คือ เขาเห็นคนไทยเข้าแถวรอต่อคิวอย่างมีระเบียบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าจะไม่มีทางได้เห็นในอังกฤษอย่างแน่นอน ห้องโดยสารของ บี ที เอส ก็สะอาดสะอ้านเงียบสงบเสมอ เขายังเปรียบเทียบที่อังกฤษว่าที่อังกฤษมักจะมีคนที่เปิดเพลงเสียงดังที่ไม่เคยถูกเตือน เพราะไม่มีใคร อยากมีปัญหากับเยาวชน แต่ที่ประเทศไทยไม่มีใครทำแบบนั้น เขายังได้กล่าวถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือพนักงานใน บี ที เอส ว่า หากเขาหลงสถานีหรือต้องการคำแนะนำ เจ้าหน้าที่จะทักทายและตอบคำถามเขาทุกข้อ พร้อมทั้งให้รอยยิ้มกลับมา แสดงถึงความเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารู้สึกขาดหายไปจากสหราชอาณาจักร เขายังได้พูดถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่า โดยปกติจะต้องรอคิวนาน แต่ที่นี่เขาสามารถสแกน คิว อาร์ Code และออกจากสำนักงานได้ทันที ทำให้เขาสามารถไปทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวก เขาได้มีโอกาสซื้อขนมที่ร้านขายของ และได้พูดคุยกับพนักงานอย่างเป็นกันเอง ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถเอาชนะความเป็นมิตร และรอยยิ้มของคนไทยได้ เขายังรีวิวขนมปังที่เขาซื้อมาด้วยว่ามันอร่อย และแม้ว่าอาหารตะวันตกจะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่ออยู่ที่เมืองไทย แต่เขาก็ยังไม่รู้สึกผิดหวัง จากนั้นเขายังได้ไปสวนสาธารณะในประเทศไทยซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำมากมาย เช่น ที่สำหรับนวดเท้าและเครื่องออกกำลังกายฟรี เขาบอกว่าทุกคนมักจะมาออกกำลังกายที่นี่ในตอนเย็นกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนในอังกฤษที่จะมีสวนสาธารณะที่สะดวกแบบนี้ คนไทยมีความรักสุขภาพออกกำลังกาย และใส่ใจในเรื่องโภชนาการ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเมื่อเปรียบเทียบกับบ้านเกิดของเขา เขาได้กล่าวว่านี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ประเทศไทยสุดยอด และเขายังพูดเป็นภาษาไทยด้วยว่าประเทศไทยสุดยอดครับ สุดท้ายเขายืนยันว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องล้อเล่น เขารักประเทศไทยจริงๆ และใครล่ะที่จะไม่รักประเทศไทย นี่คือเรื่องราวของคุณแฮร์รี่ครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาใช้หัวข้อคลิปในลักษณะที่ทำให้ประเทศไทยดูติดลบ แต่เมื่อเข้าไปชมคลิปจริงๆ เขากลับเป็นหนุ่มต่างชาติหลงรักประเทศไทยอย่างเต็มหัวใจ และชอบประเทศไทยมากๆ เขายังได้เปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยและสหราชอาณาจักรในหลายๆด้าน ทำให้เราในฐานะคนไทยได้เห็นอีกมุมมองของประเทศอังกฤษ ซึ่งแน่นอนว่าทุกประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ในมุมมองของชาวต่างชาติประเทศไทยของเรามีข้อดีมากมาย จนทำให้ชาวต่างชาติหลายคนหลงรักประเทศไทยของเรานั่นเองครับ จากนี้เรามาลองฟังความเห็นของชาวต่างชาติท่านอื่นกันบ้างนะครับ ที่เข้ามาแสดงความเห็นในคลิปของคุณแฮร์รี่กันบ้าง โดยความเห็นแรกเขาได้บอกว่า ฉันรักประเทศไทย ฉันเคยไปที่นั่นมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เมื่อฉันอยู่ที่นั่นฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังอยู่บ้าน ฉันรักเสรีภาพ อาหารและความสะดวกสบายของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นบริการนวด การช้อปปิ้ง ประเทศไทยมีห้างสรรพสินค้าที่มีราคาแพง และมีผู้คนที่น่ารัก อีกความเห็นนะครับ เขาได้ชื่นชมคนไทยว่า คนไทยเป็นคนที่มีความเป็นมิตรมากที่สุดในโลก ความเห็นต่อไปครับ เขาได้แชร์ประสบการณ์ที่มีความสุขของเขาในประเทศไทยว่า ฉันอยู่ที่ประเทศไทย สาม เดือน ที่พักของฉันห่างจากชายหาด สามร้อย หลา ฉันพักในอพาร์ตเมนต์ราคาถูก ในห้องพักไม่มีอุปกรณ์การทำอาหาร และพวกเขาไม่อนุญาตให้ทำอาหารในห้อง ฉันซื้อเตาแก๊สพกพาสองอันเพื่อไปนั่งทำอาหารริมชายหาดด้วยวัตถุดิบสดใหม่ที่ฉันหาซื้อได้ในท้องถิ่น มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เพราะทุกครั้งที่ฉันทำแบบนั้น มักจะมีผู้คนแวะเวียนมาดูว่าฉันกำลังทำอาหารอะไร ฉันได้รู้จักเพื่อนใหม่ในที่นั่นมากมายด้วยวิธีนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารัก ฉันคิดถึงประเทศไทย อีกความเห็นนะครับ ความเห็นนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณ ฉันเป็นเกย์เชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง ฉันทำงานให้กับบริษัทอังกฤษมาประมาณ สิบ ปีแล้ว และต้องเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติ และความอัปยศอดสูมากมาย พวกเขาไม่ค่อยปฏิบัติต่อฉันด้วยความเคารพและให้เกียรติอย่างที่ฉันสมควรได้รับในฐานะมนุษย์นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันหมดศรัทธากับประเทศนี้ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว และฉันก็เดินทางไปที่นั่นโดยลำพังบ่อยครั้งเพื่อสำรวจประเทศ ฉันชอบไปเยี่ยมชมวัดไทยมาก ผู้ชายไทยที่ฉันพบในประเทศไทยพวกเขาเป็นมิตรและใจดีมาก ฉันก็คิดที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยเหมือนกัน แต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะสามารถเลี้ยงดูตัวเองที่นั่นได้อย่างไร ความเห็นต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติคนนี้เขาได้แชร์ประสบการณ์ของเขาว่า ฉันและภรรยาเพิ่งกลับจากเที่ยวที่จังหวัดลพบุรี และฉันก็ได้ไปเกาะสมุยและกลับมาที่กรุงเทพ จากนั้นฉันก็กลับมาที่อังกฤษและย้ายไปออสเตรเลียในเดือนสิงหาคม ฉันตั้งใจจะเกษียณในประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะเราชอบที่นั่นมาก หากมีสิ่งไหนที่ฉันไม่ชอบเกี่ยวกับประเทศไทย คงเป็นเรื่องขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว นอกจากนั้นประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยไปมา และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมฟังแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ